สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับยินในช่อง YinFinFood อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่งานของดีอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ งานนี้นะคะ มีวันที่ 23 ถึง 29 มกราคม พศ 2566 ค่ะทุกคน บริเวณงานนะคะ ตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองกุดจับค่ะ วันนี้เราไม่รู้นะคะว่าข้างในมีอะไรขายบ้าง เราจะเข้าไปหาร้านเด็ดพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยแต่เดี๋ยวก่อนเข้าไปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า อุ้ยเดินเข้าไปซอยข้างในนี้นะ
เดี๋ยวถามมันก็ได้ผมต้องย่างกันเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
เป็นเขยเมืองอุดรค่ะ มาไกลเลยจากอุบลราชธานีใช่ไหมคะ
ครับ
นี่มาขายปลาหมึกในงานของดีอำเภอกุดจับของเรานะคะเขาบอกว่าเป็นไข่จากไข่ปลาหมึกจากมหาชัยเลยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นไข่มันเหรอคะพี่หรือส่วนไหนคะ
ไข่ครับ
อ๋อแบบนี้เขาเรียกไข่หมึกใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นหมึก
เป็นผสมหรือเปล่า
ไข่หมึกกล้วย
หมึกกล้วย มันจะเป็นแบบยาวๆแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ จริงๆถ้าเกิดตัวไข่มันอ่ะมันจะเป็นตัวเขียวๆอ่อน แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นหำมัน
<laughs> เป็นหำ
นั่นแหละ
เป็นอันนี้เป็นจูหมึกนะคะ
คือถ้าผม ประมาณนั้น
เป็นไข่ผสมจูหมึก
ประมาณนั้น
จากมหาชัยนะคะ นี่
อันนี้ข้อมูลผมก็ไม่รู้ว่าแท้จริงหรือเปล่านะยังไงก็เช็คอีกทีหนึ่งแล้วกัน
โอเคจ้ะ
อันนี้ผมก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นงานแรกหรือเปล่าคะที่ขาย หรือว่าปกติขายอยู่แล้ว
ไม่ผมเพิ่งออกงานปีแรก
ออกงานปีแรกแต่ว่า
แล้วที่นี่ก็น่าจะประมาณครั้งที่5ครั้งที่6งานมันว่างานที่5ที่6
อ๋องานที่5ที่6อ๋อเป็นพ่อค้ามือใหม่นะคะ
ประมาณนั้น
แต่ว่าอันนี้ก็คือมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย ที่ร้านมีน้ำจิ้มกี่แบบคะพี่
ผมมีสองแบบถามว่ารสเด็ดไหมต้อง
อ่ะต้องชิมวันนี้แหละ นี่นะคะ ทุกคนขออนุญาตเปิดนะคะ
ครับใช่ครับ
นี่ทางร้านจะมีน้ำจิ้มสองแบบนะคะนี่เป็นน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดเขียว พริกเขียว
ใช่ตัวนั้นจะเป็นซอสมะขามของเขาก็จะออกสามรสเปรี้ยวหวาน
โอ้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซอสมะขามนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราต้องชิมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอให้ไข่หมึกก่อน อันนี้เพิ่งเอาลงใช่ไหมพี่
มันทอดนานครับปกติครับ
มันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าต้องใช้ไฟแรงมันสุกข้างนอกข้างในไม่สุก
เพราะว่าเราต้องการให้มันกรอบเนาะ
เรามันไม่กรอบอยู่แล้วครับ
เหรอ
ตัวหมึกพวกนี้ เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่าผิวเขาจะนิ่ม อย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือจะทอดให้มันให้มันสุกแค่นั้นเองให้มันหอม
จ้ะ โอเค
ก็แต่ว่าก็รอให้มันแห้งหน่อยตอนนี้มันยังแฉะๆอยู่
เดี๋ยวเรารอ ตอนนี้รอนะคะ รอหมึก สุกนะคะ วันนี้นะคะถึงจะเป็นพ่อค้ามือใหม่เราก็ตามมาให้กำลังใจพ่อค้านะคะ วันหนึ่งเนี่ยพลิกๆเลยขายได้อย่างต่ำก็คือ10 โลอัพนะคะ ทุกคนนี่ไม่ธรรมดานะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ กลับด้าน
เคลียร์ ได้เคลียร์
เริ่มจะสุกแล้ว แต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เริ่มขายตั้งแต่ตัวผมเองอ่ะทำงานช้าเพราะว่างานมันหนักๆมันจะเป็นตัวน้ำจิ้มนี้เพราะว่ามันจะต้องบีบมะนาว เยอะ เพราะว่าตัวซีฟู้ดใช้มะนาวเยอะมันก็เลยใช้เวลานาน ถ้าจะเปิดจริงๆก็ประมาณตัวผมเองเปิดประมาณ4 โมงเย็น แล้วแต่งานบางทีก็บ่าย 2
<laughs> เปิดบ่าย 2ถึงประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะ
ประมาณนั้น
ดูพ่อค้าอินดี้
นี่ไง ถือว่าได้
<laughs> พ่อค้าอินดี้อินดี้มากเลย
ทำสู้ได้เนี่ย
ได้ไหม ลีลาไข่หมึกดูทรงแล้วพ่อค้าแบบอินดี้มากเลยนะคะ
ไม่ถึงกับอิน
เป็นกำลังใจพ่อค้ามือใหม่เนาะ
มันแค่ที่ไม่เสร็จเขาก็ไม่มีอะไรกินด้วย มันก็ต้องทำหน้าที่ให้เสร็จก่อนไง
ของดีของเด็ดเนาะต้องรอหน่อยแหละนะวันนี้จะชิมนะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้หมึกสุกแล้วก็ กรุบกรุบนิดนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนในการทอดเนาะ
ไฟกลางครับ
อันนี้เรา เขาก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะ อันนี้ก็คือแบบไม่ได้ผสมแป้งอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับเอาจากถุงก็ลงเลย
เป็นไข่แล้วก็ กระเจียวหมึก <laughs> ผสมกันแล้วก็ไม่ผสมแป้งอะไรเลย
มันมาแบบนี้ครับ
อืม อ๋อ อันนี้ก็คือเราสั่งมาจากมหาชัยเลยนะคะ ก็จะได้ของสดเนาะ ของสดใหม่
มันจะแช่ใช่มันแช่แข็งมาแต่ปัญหาแหละแช่แข็งคือมันจะแข็งเลย มันก็ต้องรอให้มันละลายอ่ะ ก็ถึงจะลงมือ ถ้ามันยังแข็งอยู่มันก็ จะช้ากว่าเดิมอีก
พี่ว่าธุรกิจนี้มันโอเคไหมคะพี่
ก็พอได้อยู่นะครับ
พออยู่ได้เนาะ
พอได้ แต่ถึงว่าดีหรือไม่ดีผมยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่านี่ออกงานที่แรก
เพราะว่าเราใหม่อยู่เนาะ ปกตินี้ก็คือร้านไม่ได้ขายที่ไหนนะคะ จะไปแต่ออกงานอย่างเดียวนะคะ ตามงาน ใช่ไหมอันนี้ก็คือเพิ่งออกได้เป็นงานที่5นี่นะคะ ชื่อร้านว่ามหาชัยไข่หมึกถ้าเจอตามแต่ว่างานไหนก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ที่เงินน้อยนะปีนี้น่ะ
ครับ
พ่อค้า <laughs> ลีลาไข่หมึก เอาค่ะ
จิ้มครับพี่มีซีฟู้ดกับเปรี้ยวหวานหรือว่าผสมกัน
อ่า
ครับ
เราคิดว่าทีเด็ดของร้านเราอยู่ขึ้นอยู่ที่ไหนคะ น้ำจิ้มใช่ไหมน้ำจิ้มอันไหนคิดว่าเด็ดที่สุด
อ่า คือจริงๆแต่ตัวนี้ลูกค้าจะชอบเพราะว่าเขาจะออกเป็นเผ็ดเปรี้ยว
ขายดีที่สุด เผ็ดเปรี้ยวเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้
อ๋ออันนี้เป็นพริกเขียวแน่นอนอยู่แล้วซีฟู้ด
เพราะว่า เพราะว่าใช้กินกับซีฟู้ดใช่
ใช่แล้วอันนี้มันจะออกเป็นหวานหวานเหรอคะ
ออกสามรสนะครับ
ทุกคนมาดูใกล้ๆก่อนข้างในว่ามันเป็นยังไงนะ เป็นสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ใช่ประมาณนั้น
มันเป็นแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเปรี้ยวมะขามเนาะใช่ไหม
ใช่
แต่ซีฟู้ดพริกเขียวเนี่ยก็จะเป็นแบบเปรี้ยวมะนาวนะคะ
แต่ตัวนี้ก็มีส่วนผสมของมะนาวด้วยเหมือนกัน
แต่ว่ามันจะออก
มันจะ
มะขามกว่า
ตัวมะขามจะกลบ
แล้วขายถ้วยเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
มี60ครับถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่100
60 บาทแล้วก็100 บาทนะคะ นี่เลย100 บาทถ้วยใหญ่มากแต่ถ้าสุกแล้วหนูเอาถ้วยละ100นะเอาถ้วยใหญ่ให้หนูเลย ปกติเขาจะใส่ผสมกันเหรอคะ
ที่นี่บางคนเขาไม่เคยกิน เขาเลยอยากลองทั้งสอง
อ๋อ
ซื้อทีนึงก็อยากลองทั้งสองไปเลย ผมก็อยากให้ลูกค้าเขาได้กินด้วย แล้วจริงๆก็แนะนำทั้งสองด้วย เพราะว่าตัวซีฟู้ดเขาจะข้น และแต่ว่าถ้าได้น้ำมาจากอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะพอดีพอดีเลย
อ่า งั้นหนูเอาผสมนะคะ
เชียร์คุณเชียร์หลานได้พี่น้องครับ อภิวัฒนาโด ถึงพุทธเรื่องโต ทอดสินค้าการรอบไหว บูชาแก่ยอดพุทธ ที่ทำผมปฏิไทย เรื่องบุญทองขยายศิลปะเรื่องใส ทุกแสงจัดแจง เชิญเจ้ามาแสงเป่า ยอดนครถวายป่า เทวดาโลกา ให้มาอยู่ต่อยสู้ ตกเห็นงาของผาที่ราชา เกิดตกเห็นพระเทวดา
ผสมนะครับ
ค่ะ
โอ้
ไข่หมึกไหมจ๊ะ
ชิมดูนะครับยังไงบอกด้วย
จ้า ขายดีๆนะคะ
ครับ
นี่ทุกคนค่ะเราได้มาแล้ว นี่โอ้100 บาทได้จุกๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นน้ำจิ้มผสมนะคะนี่เดี๋ยวเราไปชิมหน้างานกันเนาะเพราะว่าตัวนี้คนเยอะมากตัวนี้เลยเหรอโอเคโอเคตอนนี้นะคะเราจะชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขียวก่อนอันนี้เขาบอกว่าจะเน้นเป็นแบบเปรี้ยวมะนาวนะคะ เผ็ดเปรี้ยวมะนาว แซ่บ จี๊ดเลยอ่ะ เผ็ดเปรี้ยวมะนาวนะคะ อร่อย มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ แต่ว่าเปรี้ยวจี๊ดเลย กินกับกะหล่ำฝอยอร่อยมากเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ทีนี้เราจะกินเป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ นี่วู้ อ๋อน้ำจิ้มมะขามอร่อยอ่ะ แล้วลองคนใส่กันดูเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคนผสมกันนะมันจะแบบว่ารสชาติจะกลมกล่อมกว่า มันจะเข้ากันพอดีนะคะเปรี้ยวหวานเผ็ด โอเคค่ะ อร่อยมากเลยฝากอุดหนุนพ่อค้าด้วยนะคะที่ร้านมหาชัยไข่หมึกค่ะทุกคนค่ะออกตาม งานต่างๆนะคะมาแล้วลูกค้ามาแล้วค่ะข้างหลัง
ก็ยังจำได้เลยอ่ะ